งานศพที่ทุกคนคิดว่าจะสงบเงียบ กลับกลายเป็นคืนแห่งความหลอนสุดสะเตือนใจ เมื่อเสียงประหลาดดังออกมาจากในโลงศพ และเด็กหนุ่มตัดสินใจทุบฝาโลงจนแตก สิ่งที่โผล่ออกมา ไม่ใช่สิ่งที่ใครคาดคิด เบื้องหลังความตายนี้ ซ่อนความจริงที่ทั้งสยองและน่าสะพรึงกลัวที่สุด คุณพร้อมจะเผชิญไปจนถึงตอนจบหรือไม่ เรื่องทุบฝาโลงพังกลางงานศพพบความจริงสุดสยอง ลมเย็นพัดผ่านสนามหญ้า เสียงสวดมนต์แผ่วเบาดังก้องในศาลาวัด ผู้คนแต่งชุดดำแน่นขนาด สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่โลงศพไม้เก่า กลิ่นธูปลอยคลุ้งจนแสบจมูก ผสมกับกลิ่นไม้ที่เปียกชื้นและเก่าเก็บ เด็กหนุ่มคนหนึ่งยืนมองโลงศพ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา เขามองไปยังร่างในโลง ใบหน้าที่ถูกปิดด้วยผ้าขาวดูสงบ แต่ลึกๆในใจเขารู้สึกไม่ปกติ เหมือนมีบางอย่างกำลังร้องขอความช่วยเหลือ เสียงเคาะเบาๆดังขึ้นจากภายใน เขาขนลุกซู่ทันที คนรอบข้างเงียบ ไม่มีใครสังเกตเห็น เขาก้าวเข้าไปใกล้ หูแนบไปกับฝาโลง เสียงนั้นชัดขึ้น เสียงเคลื่อนไหวเสียงหอบหายใจ ในโลงยังมีชีวิตอยู่ เขาพึมพำเสียงสั่น ทุกคนหันมามองด้วยสายตาตกใจ บางคนหัวเราะเยาะบางคนสบทว่าเป็นเรื่องไร้สาระ แต่เสียงนั้นดังชัดขึ้น เหมือนเล็บขูดไม้จากด้านใน เขาทนไม่ไหวคว้าไม้จากมุมศาลา ยกขึ้นทุบฝาโลงเต็มแรง เสียงแตกดังสนั่น เศษไม้ปลิวกระเด็นกระจาย ผู้คนกรีดร้อง สายตาทุกคู่เบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว ภายในโลง สิ่งที่โผล่ออกมาไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคาดคิด เศษไม้ที่แตกกระจายหล่นเกลื่อนพื้น กลิ่นเหม็นอับจากในโลงพุ่งออกมาอย่างรุนแรง เสียงไอแห้งๆดังตามมา เหมือนคนที่ขาดอากาศมานาน ผู้คนบางคนยกมือปิดจมูก บางคนถอยหลังหนีด้วยความหวาดกลัว เด็กหนุ่มยืนตัวสั่น มือที่ถือไม้ยังค้างอยู่กลางอากาศ ช่องว่างของฝาโลงเผยให้เห็นเงาไหวๆ สายตาของเขาจับจ้องอย่างไม่กระพริบ แขนผอมซีดขาวโผล่ออกมา เส้นเลือดเขียวปูดนูนเหมือนกำลังดิ้นรน เสียงกรีดร้องระงมไปทั่วศาลา หญิงชราล้มลงกับพื้นด้วยความตกใจ เด็กหนุ่มรีบคว้าไม้ทุบซ้ำ จนฝาโลงพังเปิดออกเกือบหมด ทันทีที่ร่างนั้นพลิกตัวขึ้น เขาได้เห็นใบหน้าที่ซีดเผือด เป็นใบหน้าที่เขาจำได้แม่นยำ ใบหน้าของผู้ตายที่เขาเคยร่ำไห้ให้เมื่อคืน ดวงตาคู่นั้นลืมโพลง กลอกกลิ้งไปมาเหมือนสัตว์ที่ถูกขัง ริมฝีปากแห้งแตก ขยับพึมพำเหมือนจะพูดอะไรออกมา ช่วยด้วย เสียงแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยินแต่ชัดเจนพอจะทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ผู้คนแตกตื่น บางคนวิ่งออกจากศาลา บางคนทรุดลงร้องไห้ พระผู้เฒ่าที่นั่งอยู่มุมศาลาลุกขึ้นยืน สายตาท่านนิ่งและหม่นลึก นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เสียงพระดังสะท้อนก้องไปทั่ว เด็กหนุ่มหันมองพระด้วยความสับสน ในขณะที่ร่างในโลงยังคงพยายามเอื้อมมือมาหาเขา ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย และมันอาจไม่ใช่สิ่งที่ใครอยากได้ยิน เสียงหายใจหอบหนักๆดังลอดออกมาจากปากของร่างนั้น เหมือนคนที่เพิ่งดิ้นรนกลับมาจากขุมนรก ดวงตาขาวเหลือกขึ้นชั่วขณะ ก่อนจะกระพริบทีเหมือนพยายามปรับสายตา เด็กหนุ่มก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เขาไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง เพราะร่างตรงหน้านั้นคือศพที่ถูกสวดอภิธรรมมาแล้วถึงสามคืน คนรอบข้างเริ่มแตกตื่น เสียงตะโกนดังระงมไปทั่วศาลา ผีฟื้นคืนชีพ ไม่จริง มันเป็นไปไม่ได้ บางคนวิ่งหนีออกไป บางคนล้มพับด้วยความตกใจ แต่สายตาของเด็กหนุ่มยังจับจ้องอยู่ที่ร่างนั้น มือซีๆของร่างในโลงเอื้อมมาทางเขา เล็บยาวซี่ขูดไปตามขอบไม้จนเกิดเสียงเสียดหู กลิ่นเหม็นเน่าลอยแรงขึ้น เหมือนศพที่เริ่มบูดเปื่อยแล้ว เด็กหนุ่มแทบอาเจียน น้ำตาคลอด้วยความสับสนและหวาดกลัว ริมฝีปากแตกแห้งของร่างนั้นสั่นระริก มีเสียงพึมพำลอดออกมาแผ่วเบา เขาพยายามฆ่าฉัน ทุกคนที่ยังอยู่ชะงักงัน บรรยากาศในศาลาเงียบกริบจนได้ยินเสียงฝนที่เริ่มโปรยจากด้านนอก พระผู้เฒ่าก้าวเข้ามาช้าๆ ใบหน้าท่านเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด ถ้าเขายังมีลมหายใจอยู่จริง แสดงว่ามีคนจงใจวางแผนฝังทั้งเป็น คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ เสียงฮือฮาดังก้องขึ้นอีกครั้ง เด็กหนุ่มตัวสั่น เขาเหลือบไปมองญาติญาติที่นั่งอยู่แถวหน้า สายตาหลายคู่เต็มไปด้วยความหวาดระแวง และทันใดนั้น ร่างในโลงสะบัดตัวอย่างแรง เปลือกตาเปิดกว้างเผยให้เห็นดวงตาที่แดงก่ำ เหมือนเลือดกำลังเอ่อขึ้นมาแทนความขาว เสียงกรีดร้องโหยหวนดังออกมา สะเทือนกำแพงศาลาจนทุกคนปิดหูด้วยความเจ็บปวด เด็กหนุ่มยกมือขึ้นป้องหน้า สายตายังจับจ้องกับภาพตรงหน้า และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง เขาเห็นเงามืดอีกเงาหนึ่งปรากฏอยู่ด้านหลังของโลง เงามืดนั้นขยับเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนมีใครบางคนซ่อนตัวอยู่ด้านหลังโลง เด็กหนุ่มเพ่งตามอง หัวใจเต้นรัวจนหูอื้อ เสียงฝีเท้าเบาๆลากไปกับพื้นไม้ ชวนให้รู้สึกเหมือนเสียงกรอบแกรบของงูเลื้อย เขาหายใจติดขัด กลิ่นธูปที่ไม่แรงขึ้นจนทำให้แสบตา น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ผู้คนรอบศาลาเริ่มกรีดร้อง บางคนตะโกนเรียกชื่อพระให้ช่วยปัดเป่า บางคนทรุดเข่าลงก้มกราบกับพื้น พระผู้เฒ่ายกสายตามองเงามืดนั้น ดวงตาของท่านฉายประกายสั่นไหว เหมือนท่านเองก็ไม่แน่ใจว่านี่คือสิ่งใด แล้วจู่ๆเงานั้นก็โน้มตัวออกมา เผยให้เห็นรูปร่างสูงโปร่งของชายคนหนึ่งในชุดดำสนิท ใบหน้าซีดเผือด ไม่มีแววชีวิตในดวงตา เหมือนรูปปั้นที่ถูกแกะขึ้นมาเพื่อตามหลอกหลอน เด็กหนุ่มก้าวถอยหลังไปอีก เท้าชนเข้ากับขาตั้งโกศจนเกือบล้ม ใครกันแน่ เขาพึมพำเสียงสั่น ชายในชุดดำไม่พูดอะไร แต่ยกมือขึ้นชี้ไปที่ศพในโลงอย่างช้าๆ ทันใดนั้นร่างที่ยังหอบหายใจอยู่ในโลง ก็กรีดร้องออกมาอีกครั้ง เสียงสั่นสะท้อนจนฝาไม้ที่เหลือสั่นคลอน เขาทำให้ฉันต้องอยู่ในนี้ เสียงแตกพร่าเหมือนลมหายใจสุดท้าย คนทั้งศาลาตกตะลึง สายตาหลายคู่เบนไปยังชายชุดดำ ในขณะที่บางคนเริ่มกระซิบกระซาบว่าเขาคือเครือญาติผู้ใกล้ชิด เด็กหนุ่มมองทั้งสองร่าง ความหนาวเย็นไหลผ่านสันหลังเหมือนถูกน้ำแข็งกดทับ เงาดำเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังก้องกังวาน แต่สิ่งที่ทำให้เด็กหนุ่มขนลุกจนหัวใจหยุดเต้นคือ เงานั้นไม่มีเงาสะท้อนบนพื้นเลยแม้แต่น้อย เด็กหนุ่มยืนนิ่ง ขาทั้งสองข้างเหมือนถูกตรึงกับพื้น เขาไม่สามารถขยับหนีได้แม้แต่ก้าวเดียว เงาดำคืบคลานเข้ามาใกล้ แต่บนพื้นไม้เงียบสนิท ไม่มีเงาสะท้อนไม่มีเสียงรองเท้า เหมือนมันลอยเข้ามาแทนที่จะเดิน ดวงตาของชายในชุดดำจ้องแน่น ว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยแรงกดดันที่บีบหัวใจทุกคนให้สั่นสะท้าน ศพในโลงสะบัดตัวแรงขึ้น แขนผอมโผล่ออกมาอย่างบ้าคลั่ง เล็บยาวขูดจนฝาไม้เป็นรอยลึก เสียงแหลมเสียดหูดังลากยาวเหมือนโลหะเสียดกัน ปล่อยฉันออกไป เสียงนั้นแตกพร่าก้องสะท้อน เหมือนดังมาจากใต้ดินมากกว่าจากคนเป็น กลิ่นคาวเลือดลอยปะปนกับกลิ่นเน่า แรงจนคนในศาลาหลายคนอาเจียน บางคนกรีดร้องจนเสียงแหบแห้ง เด็กหนุ่มกำมือแน่น เขาไม่รู้ว่าควรช่วยหรือหนี ในหัวสับสนเหมือนถูกกระชากด้วยพลังที่มองไม่เห็น พระผู้เฒ่าเดินเข้ามาขวาง เสียงสวดมนต์ดังชัดเจนจากริมฝีปากของท่าน ทว่ากลับฟังดูสั่นไหวเหมือนถูกแรงบางอย่างรบกวน ทันใดนั้น ไฟเทียนรอบศาลาดับพรึบ เหลือเพียงแสงวูบไหวจากเปลวธูปที่สั่นแรงเหมือนจะขาด ความมืดปกคลุม เสียงร้องโหยหวนยังดังต่อเนื่องจากในโลง ประสานกับเสียงหัวเราะต่ำๆของเงาดำที่ยืนอยู่ใกล้ หัวใจของเด็กหนุ่มเต้นแรง เลือดในกายเย็นเฉียบจนปลายมือปลายเท้าชา เขามองเห็นแวบหนึ่ง ชายชุดดำก้มลงกระซิบอะไรบางอย่างกับศพในโลง และทันใดนั้น ร่างที่ควรตายไปแล้วกลับลุกพรวดขึ้นมา ดวงตาแดงก่ำ อ้าปากกว้างจนกรามแทบฉีก ส่งเสียงคำรามที่ไม่เหมือนเสียงมนุษย์ ร่างที่ลุกขึ้นจากโลง ก้าวขาอย่างเก้ๆกังๆ เสียงข้อต่อกระดูกดังกรอบแกรบ ทุกการเคลื่อนไหวเหมือนร่างที่ไร้ชีวิตถูกบังคับให้ขยับ ผู้คนในศาลากรีดร้องระงม บางคนล้มลงกองกับพื้น บางคนวิ่งชนกันออกไปทางประตู เสียงเท้าสับสนดังปนกับเสียงร้องโหยหวน เด็กหนุ่มยืนตัวแข็ง สายตาจับจ้องกับภาพตรงหน้า ความมืดรอบศาลาทำให้ร่างนั้นดูสูงใหญ่เกินจริง ดวงตาแดงฉานเรืองแสงสะท้อนกับเงาไฟธูป ชายชุดดำยังคงยืนนิ่ง ริมฝีปากขยับเหมือนกำลังสั่งการบางสิ่ง แต่ไม่มีเสียงออกมา ทว่าร่างในโลงกลับทำตาเหมือนหุ่นเชิดที่ถูกควบคุม ใครกันแน่ที่ทำแบบนี้ เด็กหนุ่มพึมพำน้ำเสียงสั่นพร่า ร่างนั้นหันหน้ามาทางเขา กลิ่นเหม็นเน่าหนักกว่าเดิมลอยมาตามลม แรงจนเขารู้สึกคลื่นไส้แทบจะอาเจียนออกมา ริมฝีปากแตกแห้งค่อยๆขยับ เจ้าต้องช่วยฉัน เสียงแผ่วเหมือนมาจากใต้ดิน แต่ดังชัดเจนในหัวของเด็กหนุ่ม เหมือนเสียงนั้นไม่ผ่านหูแต่กระแทกตรงเข้ามาในสมอง เขายกมือกุมขมับ ภาพรอบตัวเริ่มหมุนไหว เสียงสวดของพระผู้เฒ่าที่ดังต่อเนื่องแปรเปลี่ยนเป็นเสียงขาดห้วง เหมือนถูกกดทับด้วยพลังบางอย่าง ทันใดนั้น ศาลาทั้งหลังสั่นสะเทือน ฝ้าเพดานแผ่นไม้เก่ากระรอบๆส่งเสียงลั่น ฝุ่นและเศษไม้ร่วงกราวลงมาจากด้านบน เทียนที่ดับไปแล้วกลับติดขึ้นมาเอง เปลวไฟสว่างวูบไหวเหมือนถูกลมพัดจากทุกทิศทาง แต่ไม่มีลมใดพัดผ่าน เงาดำเริ่มเปลี่ยนรูปร่าง จากชายสูงโปร่งกลับค่อยๆยืดตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ ดวงตาว่างเปล่ากลายเป็นโพรงมืดลึก และเสียงหัวเราะต่ำๆดังสะท้อนก้องทั่วศาลา เด็กหนุ่มมองภาพนั้น หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก ความรู้สึกชัดเจนที่สุดคือ นี่ไม่ใช่คน ร่างในโลงก้าวออกมาเต็มตัว เท้าเปลือยซีดขาวแตะพื้นไม้ดัง ปัง หนักๆ สายตาแดงก่ำไม่ละไปจากเด็กหนุ่มเลยแม้แต่วินาทีเดียว พระผู้เฒ่าตะโกนขึ้นสุดเสียง มันไม่ใช่ผู้ตายอีกแล้ว ออกไปเดี๋ยวนี้ แต่ในเสี้ยววินาทีนั้นเอง เสียงขู่คำรามลึกๆดังขึ้น พร้อมกับร่างนั้นพุ่งตรงเข้าหาเด็กหนุ่ม เสียงคำรามก้องสะท้อนทั่วศาลา ร่างซีดเผือดพุ่งเข้าใส่เด็กหนุ่มอย่างรวดเร็ว เขาหลับตาแน่นหัวใจเต้นแรงจนแทบแตก ทันใดนั้น พระผู้เฒ่าก้าวเข้ามาขวาง สายตามั่นคงและเสียงสวดดังก้อง เปลวไฟจากเทียนรอบศาลาลุกโชนสูงราวกับจะเผาผลาญทุกสิ่ง ร่างนั้นหยุดชะงัก ดวงตาแดงก่ำสั่นไหว ก่อนจะส่งเสียงกรีดร้องโหยหวน เหมือนคนถูกไฟสว่างเผาลึกถึงวิญญาณ เงาดำที่ยืนควบคุมอยู่ด้านหลังก็สั่นสะท้าน ควันดำพวยพุ่งออกจากตัวมัน ก่อนจะค่อยๆแตกสลายไปในความมืด ศพที่ยังยืนอยู่ล้มฮวบลงกับพื้น ไร้เรี่ยวแรงกลับกลายเป็นเพียงร่างไร้ชีวิตเหมือนเดิม ศาลาทั้งหลังเงียบกริบ มีเพียงเสียงหอบหายใจหนักๆของเด็กหนุ่ม และเสียงสวดต่อเนื่องของพระผู้เฒ่าที่เบาลงเรื่อยๆ ฝนด้านนอกเริ่มซาลง สายลมเย็นพัดผ่าน กลิ่นเน่าเหม็นที่ปกคลุมหายไปเหลือเพียงกลิ่นธูปจางๆ ผู้คนที่ยังอยู่ค่อยๆเงยหน้าขึ้น บางคนร้องไห้บางคนยกมือไหว้พระด้วยน้ำตา เด็กหนุ่มก้าวไปมองร่างในโลงอีกครั้ง ใบหน้าที่เมื่อครู่ยังเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน บัดนี้กลับดูสงบราวกับได้หลุดพ้นจากพันธนาการ พระผู้เฒ่าหันมาพูดเสียงเรียบ ความตายคือการจากไป แต่บางครั้งความลับและความแค้น ก็ฉุดรั้งวิญญาณให้อยู่ต่อ คืนนี้เขาได้ไปสู่ที่ที่ควรอยู่แล้ว เด็กหนุ่มหลับตาน้ำตาไหลอาบแก้ม เขาพนมมือไหว้ร่างนั้นด้วยใจสั่นไหว เหมือนกำลังบอกลาเป็นครั้งสุดท้าย ไฟในศาลากลับมาดว่างอีกครั้ง ความเงียบสงบเข้ามาแทนที่ ทิ้งไว้เพียงความทรงจำอันสยองที่ไม่มีวันลืม และจากวันนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครกล้าพูดถึงเหตุการณ์ในงานศพคืนนั้นอีกเลย